เพิ่นกำลังเหลาตอกสานของอีลุ่ม ฝีมือของอีลุ่มเราสิขนาดใดของอีลุ่มเด้อจากของลอยมาเป็นของอีลุ่ม เปลี่ยนลุคใหม่ตอกหาไผ่กาว ถักจุงนาง ม่วนกวดคว้าก็ให้เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเล่นนำ พ่อใหญ่สร้างของลอย แซมตอกย่างสิบตอกข้างสิบสี่เส้นนี่ล่ะแซมเก่า <laughs> อ่าก่อนจะไปเบิ่ง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ของ พ่อใหญ่ แซมตอกข้างสิบสี่เส้น มื้อนี้เพิ่นสิเปลี่ยนรูปแบบใหม่ซะเพิ่นว่า เพิ่นสิเปลี่ยนรูปแบบใหม่มาเป็นของอีลุ่ม นี่เพิ่นก่อไว้นี่ดิ เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นว่า <laughs> หน่วยแรกจักสิเป็นเอาบ่เป็นตาเอาว่าซั่นเพิ่นว่า ลองเบิ่ง ฝีมือเพิ่นสิขนาดใด เดี๋ยวสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆฮะเป็นจั่งใด
มันบ่อันนั้นน่ะมัน มันเศร้าไปโดนแล้วมันบ่เป็นเตาเลยว่าเป็นจังได๋
ว่า
เอาอีหลี
บ่ล่ะ
มันบ่คือของลอย
สงสัยมัน ถือเลขเอาเงินมาตุนใส่ถุงส่งไว้แล้วรถส่งค้านบ่หรือใด
มันบ่
ส่งใจบ่เอาบ่ได้ <laughs> งวดนี้ห้าพันพุ่นเด้อเจ้า
มันบ่เป็นมันบ่
โอ้ได้ยินข่าวอ่ะ เพิ่นกำลังเหลาตอก สิสานของอีลุ่ม ว่าซั่นเพิ่นว่า ลองเบิ่ง ฝีมือของอีลุ่มเราสิขนาดใดพี่น้อง รอติดตามต่อไป
โอ้ข้องพ่อเวียนงามเด้อ
ห่างงามอยู่ห่าง
อืมทั้งห่าง
เออของตุเวียนงามอีหลีแข็งดีพร้อม
ของพ่อไพวันก็ห่าง
แต่ว่าห่างๆอืม
ของพ่อไพวันก็ห่าง
เออ
คือคนกลางเขาบ่ไว้ใจเพิ่นว่าบ่ไว้ใจ
ของอีลุ่ม
กลางรู้ผมหมายของเพิ่น
เพิ่นสิเปลี่ยน
ก็เลยแล้วหนูต้องมันหือ
คาแรคเตอร์ใหม่มาเป็นของอีลุ่มเด้อบาดนี้
คือเก่าตัว
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาทรงใดของอีลุ่มเพิ่น กำลังเริ่มทำ ของอีลุ่ม
เปียก
เปลี่ยนจาก ของลอยทรงเป็ดมาเป็นของอีลุ่ม
เฮ็ดหลาย
คอยติดตามต่อไป มันนี่เริ่มไพ่เก่าวัตถุ ไพ่เก่าวัน
อืม
ไพ่เก่าได้สองสามรอบแล้วเนาะ
มันตกคู่นึงแล้ว
อืม อืมมาตกคู่นึงแล้ว อันนี้คือของอีลุ่มเด้อเปลี่ยนลุคใหม่ เปลี่ยนรูปแบบใหม่คาแรคเตอร์ใหม่ จากของลอยมาเป็นของอีลุ่ม
เว้ยจัดเท่าไรห่างจัด ลงจัดลงจะว่ามันเป็นจังไดบุ มันที่ได้เสา เสาเฮ็ดตัว
บ้า <laughs> มาส่งน้อยใจน้อยเถอะเว้ย
เอ้าอีหลีเราพุ่นล่ะ
อืมก็ยามัน
เจ้าว่ามันห่างจังได้โอ้ไม่
บ่ห่างดอกสำนั้นของลูกพี่เจ้าห่างคักกว่าหั่น
เอ้ามันก็แม่นแล้ว บัด
<laughs> พอดีอยู่ดอก
บัดนี้ที่เฮ็ดตอกน้อยดอกมันนี่
อืม
ตอกน้อยกว่านี้ตอกค้างมันนะ
มัน ตอกใหญ่พุ่นบ่
อืมตอกใหญ่มัน
อ่า
เอา
เฮียนใหม่ที่สะเก่าน่ะ
อืมเฮียนใหม่
มันลืมว่ะบ่เฮ็ดโดนหลายอะ
ลืม อืม
อันแล้ว
บัดนี้มันเฮ็ดตอกคู่สิคู่สองคู่สองสิก่อน
เออ
คู่สองสิก่อนเอาเอาตัวใดไปก่อนวะ <laughs> เนี่ยเออมันบัดนี้หัน
มัน มันเข้าตำราแล้วตัวหั่นน่ะตู้
มาเบิ่งกันสิก่อน
อืม
มันจัดสอง เอาไปทางใดก่อนสิหรอกเอาตัวนี้ไปข้ามพี่เอามันบ่แม่นว่ะ
เออ เออ
ธรรมดาหัน
เออมันจะเกี่ยวลงหลุม
ซักกาว ซักกาวต้องเอากลางไปก่อน
เออกลางเดินก้อนเส้นหนึ่งที่แรกนะ
อืมทีแรกนะ
แล้วก็เดินเกี่ยวลงหลุมมันนะสักเก่านะ มันสิเข้าตำราเจ้าฮู้จักบ่ตู้ ของกินบ่กินมันเน่า ของเก่าบ่เล่ามันลืม เนี่ย มันเข้าตำราแล้วเด้เจ้าบ่เฮ็ดโดนแล้วมันก็ลืมตัวยามใดก็บ่เฮ็ดสักเอ่อบ่เฮ็ดไผเก่าบ่เฮ็ดของอีลุ่มอะ เฮ็ดแต่ของปอกหา นั่นแหละพี่น้อง สักกาวไผกาว ผู้ใหญ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเพิ่นลืม อืม แต่ว่าก็แม่นสิลืมปานใดก็เฮ็ดได้คือเก่าล่ะ คันคนเคยเฮ็ดนะ <laughs> ไผกาว ของอีลุ่ม ตัดตอกสั่งมันตัวตอกสั่งมันยาวมันนั่นยากอืม
มันยาวแล้ว
หนีบออกเลย แต่ว่าของเพิ่นเป็นของทรงโตแม่ทรงสีงามอยู่
บ่ เอาเอาเอาสานไปมาก่อน
สารคดีเพิ่นก่อนบ่
งวดนี้หวะงวดหน้าที่ตัดเอา
แก้ไขไหม
ตัดเอาพีแล้วเนาะ
โอ้งานหน้าสิแก้ไขไหม
เอออันนี้มัน เม็ดกับสิบเซนเนี่ย
อืม เม็ดสิบเซน
เอออัน ตอก อันอันนั้นแค่อันฟองลอยอันเม็ดกับยี่สิบเนี่ย
โอ้ อันนี้เอาเม็ดสิบบัดนี้เอาเม็ด
เม็ดเม็ดสิบ
เอาเม็ดห้าเนาะบัดนี้เนาะ
เม็ดห้าเม็ดหนึ่งนะ
เออ สิพอดีมันยาวมันได้ตัดออก เวลาเฮาไผเก่าเราเฮาตุ่มเข้าไปจังซี่ไผเก่าเรา
ไฟกาวมันมัน
ให้ให้ตอกยั่งมันไปจุกันพอดีหั่นนะ
จุกันนะเออ
เออพอดีแหวะปาก
ที่ ที่เอารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
เออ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 
พอดีจุกัน
เออ
เพราะนั้น มันว่าที่บ่ถึงมันมันเอาเงี้ยขึ้นที่เสียก่อน
อืม เออถึง นี่คือเทคนิค มันสิบ่คือของลอยของลอยนี่มันใส่ตอกสั่งยาว <coughs> ของอีลุ่มนี่มันสิบ่ยาวเท่าของ
คือเนี่ยพ่อคนหนึ่งเนี่ยพ่อท่านเพื่อนนี้เพื่อนเพื่อตอกสั่ง ตอกก้นขี้เนี่ย
อืม คอปีนกันบ่บัดเนี่ย
หึ
มันปีนกันบ่บัดเนี่ยบัดเข้าคอนะ
โอ้ก็เจ็บมากพุ่นละ
<laughs> จัดจัดบ่เข้า
อืมจัดบ่เข้า
โคมกัน
โคมกันเนี่ย
<laughs> อืม
ของลอยกันคันเฮ็ดก้นที่เรา
เออ
บัดมาเฮาไปที่ก่อ
เออ
มันสิชนกันสิแล้ว
เออ
บ่เข้า
มันต้องที่คอใหญ่แล้วกันสิให้มันเข้าอันนั้นมันนะ
อืม
คอใหญ่ก็ผัด อันสิบ่งามบัดเนี่ยเนาะมันสิบ่ได้ทรงมัน
ของ ซอยคอใหญ่โอ้บ่งามมันแล้วก็
มันบ่ได้ทรง
บัดนี้ก็ไม้ตอกงาก็บ่ถึงบัดนี้
อืมแม่นแม่น
คันบ่เอาสองปอง
อืม
มันยังลืมอยู่
เออมันยังบ่บ่ได้ทรงเก่าที่ว่าพื้นสารน่ะจักสารน่ะเออข่อยสานของเขาทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่าข่อยสานออกมาเราบ่ได้ทรงเก่าจักเทื่อ
โอ้บ่ได้แล้ว มันบ่คือกันแล้ว
เออทรงใหม่ไปเรื่อย
โอ้อันนี้ก็บ่ได้ขึ้นไปหาพ่อใหญ่ เอาเสียไปเพิ่นไปปลูกอยู่วัดว่าซั่น มันไว้อยู่ ใหญ่ตามแล้วที่ขึ้นไปเมื่อใด
ไปวัดเด้
ไอ้พูดน่ะอยู่บ้านนางัวพูดน่ะ
โอ้
อยู่น้ำสูง
อืม ข่อยไปเอาอันของอันไล่ลงข่อยลงมาสิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดงาใส่หั่นน่ะมันเหลืออยู่สองอัน บ่ทันได้ใส่ ใส่อันหนึงแล้วล่ะล่ะหังใส่เทื่อหนึงบ่ไปจับอึ่งบ่ข่อยเหลียวเบิ่งทรงเห็นยางอึ่งติดอยู่ ของหน่อยหนึงหั่นแต่ว่าของหน่อยหนึงบ่ทันมีงาสิเฮ็ดงาอยู่ ของอีหลงสานไว้แต่โดนแล้ว
อืม
เวลาขึ้นคอมันเฮ็ดยากก็ต้องได้ตัดตอก ตัดตอกสั่งออกนี่ ตัดออกแล้วก็ เหลือแค่นั้น แต่ว่าก็ยังยาวอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่ายานมันบ่ถึง เพิ่นเสียดายมัน <laughs>
เอามันเอาคืนบ่ได้เลยเหรอ
บ่
เอาตัดทิ้งกัน
แต่ว่าแต่ว่าข่อยลง ร้อยข่อยเอาบาทเดียวน่ะยาวโพดบัดเจ้าม่วนเจ้าเถอะเบิ่งเออ
เอากับแม่แล้วมันเอาเผื่อไว้ให้แล้ว
เออเพื่อเอาไว้เพิ่นเพื่อเอาไว้
คันมันรุดแล้วบ่ดีได้บัดเนี่ยมันได้ต่อต่อยากเลย
เออเอา อันนี้สูตรของเพิ่น ใกล้สิได้แหวคอแล้วของอีลุ่มเพิ่นนะแต่ว่าเหลียวเบิ่งทรงหน่วยมันก็ทรงคืออยู่มันเป็นของตัวแม่ทรงสีงามอยู่ อ้าว
ทำเพราะว่าโอ้ยเดี๋ยวให้เรา
ทำการ แหวปากใส่ตัวช่วยบาดนี้ กันอันโคกมันง่ายเด้โคก
เข้าแฟน
จับแหวออกจับก้นมันทางลงรถ
มาภาค
<laughs> ของตัวเวียน
เข้าแฟนที่ต่อร้านสมบูรณ์เลยนะใช่ไหมว่า เวลามีที่ไทย
แต่ว่ากระโปรงนี่มันอยากดีดออก นี่คือตัวช่วย ยามแหวปาก
บอกเงินเงินที่อันขายนะ
ใหญ่เด้พี่น้อง
ใหญ่กะยามันมันเป็นอันของตึกกระดุงยังวะ เอารถ คอใหญ่ลำงาม
เงินที่ได้จากอันเพื่อนฝูงหรืออันที่แม่ไปส่งให้เพื่อนน่ะ
คุณนะ
อืม เข้าไปแล้วก็เริ่มสาน
ก็จะตำรอบหัวดี
นี่นะ
นี่ยามันเอารด นี่คือการแบปาก ของอีลุ่ม โดยไพ่กาว
ยาภาษีและภาษีตัวได้ตัว
พอดีว่าน่ะตัวตอกสั่งมันบ่ทีโพด สานง่ายอยู่นะ อันตอก ข้างมันทีหลายมันสานยาก ยามเฮาเข้าคอมัน รูปทรง ของเพิ่นก็ทรงสิสวยงามอยู่เพราะว่ามันเป็นของตัวแม่ แหวออกมาแล้วก็ เอาตัวช่วยออก <laughs> ปลดตัวช่วยออกบัดนี้ก็โน้มออกบัดนี้ จับแหวะเอามือหนึ่ง แหวะออกมา ดันไว้เถอะ เออ นี่คือการแหวะปากของ อ่าบาดนี้ ใส่กรง ใส่กรงปากทั้งในทั้งนอกเลยบาดนี้ ทั้งนอกบ่ใส่ได้บ่ตัวคือสิมัดแล้ว
บ่
เราไว้ เอาไว้กรงทั้งในขอบทั้งใน ก่อนสิม้วนกวดครัว โอ้ยมักแต่ซื้อม้วนนี่แหละแต่ม้วนกวดครัวพะนะ จักผู้ใดพาหมู่เอิ้นบ่นี่ <laughs> ม้วนกวดครัว
บ่มีแต่มึงกับเราเอา
<laughs>
ลำใดอยู่บ่ใส่
ต่อมามาเบิ่งขั้นตอนการม้วน ม้วนกวดครัว
โอ้ยไม่ตอกนี่บ่ถึงบ่ทำไม
ฮะ
เชือกนี่บ่ถึง
มันก็บ่ถึงแล้วตัดสั้น ต่อเอาแต่เนาะ ม้วนกวดครัว
บ่สั้นแล้ววากับแขนพุ่นเลย
ว่ากับแขนหนึ่ง ปานนั้นยังบ่ถึงอยู่
มาแล้ว
อืม จะน่าเอาว่ากับอีกแขนหนึ่งกับอีกศอกหนึ่ง อ่าพับลงไป พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยเห็น
ห้องลอยแล้ว บ่พอวาเด้ล่ะ
ม้วนขวดครัวก็ เบิ่งเอาอันนี้มันตอกสั่งมันทีมันก็เปลืองตัว ม้วนขวดครัว ผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็บ่เคยเคยเห็นก็ ก็ได้จังซี่ล่ะ เกี่ยวเข้าไป ดึงมาแล้วก็พับ พับตอกลง พับบิด ตอกลงแล้วก็เสียกเต่งไว้ นี่คือม้วนกวดขั้ว เฮ็ดแบบนี้เราไปจนรอบจนแล้วครับนี่สุดท้าย สุดท้ายบัดสิจอด มันยาวก็ตัดออกบ่ถูก สุดท้าย บิดลอดเข้ากล้องว่าประตูตัวนี้
อืม
บิดแล้วลอดเข้ากล้องเส้นก้อนไหมวะ
อืม
เออ สอดลอดเข้ามาหัน บิดเข้าหัน สิบ่เห็นหม้องจอด เป็นว่าเรียบร้อย ต่อไปเป็นการเริ่มถักจัง
มากัดคนนะ
มัดซะก่อน
ฉีดยาไปกัน
อืม
มื้อหน้ามาคือเก่า มันบ่ไปเจาะกันบ่นี่วะ
อ่า ตามมาเสียบเทิง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาใหม่บ่ทันได้เบิ่ง <coughs> วิธีถักจุงนางถักจังก็เบิ่งเอา อันนี้เป็นวิธีที่สอง วิธีที่หนึ่งก็ อีกสร้างหนึ่งวิธีที่สามก็คือ อีกสร้างหนึ่งพ่อใหญ่เวียนเป็นว่าเพิ่นถักหางแล่น ก็ใส่เพิ่นยังสอดคนละอย่างกัน สอดคนละอย่างกับเจ้าเดี๋ยวแต่ว่าคล้ายกันกับเจ้านี่ล่ะตุแต่ว่าเฮ็ดคนละแบบกับเจ้าอีก กูบ่ได้เฮียนนำไผกูเอาผู้เดียวกูว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
<laughs> เพิ่นว่าถักหางแล่นว่าซั่น
โอ้มันหกวะ
ถักหกขาบ่ถัก
ของคนก็แปด
เอ่อของตุเวียนถักแปดโอ้ แปดบ่ของตุเวียนนะหรือหก เออของแม่แต่ถักแปด ถักอีกแบบนึงคนละอย่างกับกับของตัวนี้ อืม ของตุเป้าก็ถักแบบตุแต่บ่ อืม แล้วของตุเวียนถักอีกคล้ายๆกับของตุไม้นี่แหละแต่ว่าหาง อีกเป็นอีกอย่างนึง เพิ่นว่าถักหางแล่นถักแบบเนี้ยว่าจะเพิ่นว่า
อืม <laughs>
อันหนึ่งหางสิงอันหนึ่งหางแล่นเพิ่นว่า
อืม
อันนี้สอดเข้าไป เกี่ยวมาหัน เราถักทั้งเทิงลงทั้งลุ่มตุเวียน
เชื่อหน้าที่เฮ็ดตกข้างที่ละมุงเชื่อที่ไป
เฮ็ดซีนี่เฮ็ดหลายเส้นบ่หรือเฮ็ดเท่าเก่านี่
ทีละ ใช่
เฮ็ดหลายเส้นกว่าเก่าบ่
ที่วะ
อืม
จักแล้ว
เอาสิบสี่เท่าเก่านี่บ่มันก็สิบ่ซ้ำเก่าอีกว่า
สิบสี่บ่เลยสิบห้าบุ
มันขี้ก็ถือคู่ก็ถือว่าอันนี้นะบ่
อืม
ของอันเนี้ย พอแต่เพิ่นว่าเราเคยว่า สิบเจ็ดเส้นค่อยสิบ่บ่ผิดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหมู่สารสิบหกเส้นสิบสี่เส้นก็ถืออยู่ล่ะ
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นว่าสิบเจ็ดเส้น คันบ่ซั่นมันสิผิดซั่นละว่า
อืม
มันคนละสูตรกันเนาะ
ผิดอันไหน
สารบ่ถือว่า
มันก็ถือคือเก่าของตัว
บ่
มันก็ปอกห้าคือเก่าเว้นไว้แต่มันอันนี้นะ
อ่า
อันอันหูหู หูไม่ตอกตัวนี้กับไม่ตอกตัวนี้มันชิโบลงหูเดียวกัน
โอ
มั้นลงหูพี
โอ้
แล้วก็ลงหูพีใช่ไหม
โอ้
มันเป็นเส้น
ความหมายมันนะว่าติ
ผมมันไหม
แต่ว่าก็ถือคือกัน
คือคือกัน
อืม คนละอาจารย์กันซั่นเนาะ
อืม
<coughs> บัดสุดท้ายแล้วมันก็ยักไว้ ยักไว้บ่ให้มันหลุดแล้วก็แล้ว นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการ ถักจุงนาง นะบัดนี้พามาเบิ่ง ของ ของอีลุ่มพอตูนี่ที่เพิ่น สานตั้งแต่ของลอย บัดนี้เพิ่นมาสานของอีลุ่ม <laughs> ฝีมือเพิ่นก็ มาตรฐาน ก็งามคือกัน ของอีลุ่มก็ งาม งาก็เฮ็ดแบบงาเอียนงอคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่างาเอียนงอบ่ได้ถ่ายตอน เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามัน อ่า คลิปก่อนๆก็เฮาก็ได้ อ่าพาเบิ่งวิธีเฮ็ด งาเอียนงอ ของเราเทื่อนึงแล้ว มื้อนี้ก็เลย พามาเบิ่ง ฝีมือของอีลุ่มเพิ่น ของลอยเพิ่นแท้รู้จักว่างามอยู่ของลอยเพิ่น งาม แต่ว่าฝีมือของอีลุ่มนี่ก็ ถือว่า บ่ขี้ร้าย ถือว่างามคือกัน ตอกห้า ไผ่กาว ถักจุงนาง ก็เอาให้เบิ่ง แต่ว่าตอน ม้วนกวดครัวก็ให้เบิ่งแต่ว่าตอน อันเฮ็ดงานี่แท้ เราบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเพราะว่ามันคลิปสิยาวเกินไป คลิปก่อนๆเราก็ได้เอา เอ่อ วิธีการเฮ็ด อ่า งาเอียนง้อนี่ล่ะ ให้เบิ่งแล้วแต่ว่าคลิปนี้บ่ได้เอาให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็งามบ่งามก็พี่น้องก็เบิ่งเอา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือเก่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ